ตาเขียวเลย ไอ้เสมอ
กินแบนด้วย โดนแบนโดนแบน
พิมพ์ใจมานั่งกลางๆค่ะ
โอ้ย
โอเค
ดูดดูดหน่อยเลยอ่ะ
ทำอะไรไม่แต่งตัวให้เรียบร้อย
พี่พี่ไปทำอะไรมาเนี่ย ไปทำอะไรมา
เป็นกันกมา
ฮะ
เหมอคอพี่แดงเลยอ่ะพี่โดนอะไรดูดมาเนี่ย
หมาพันธุ์ไหนเนี่ยจับเนี่ยจำได้ไหมจำได้ไหมว่าตอนมีนวลก็สภาพนี้กันเราสองคน
โอ้โห นี่นะไม่ถึงขนาดนี้มั้ง
โอ้ย
เอาล่ะทุกคน ขึ้นเฝ้าพร้อมหน้าพร้อมตา กูกฤษดา มีเรื่องที่จะถามมึงเป็นคนแรกไอ้หัวหมูขวัญ มึงรักกูเสมอไหนวะ
เสมอเก้าพระเจ้าค่ะ
มึงบอกมึงรักกูเสมอก้าว แล้วแหวนที่กูให้มึงนั่นเล่า มาอยู่นี่ได้ยังไง รักที่มึงรักกูเนี่ย มันเป็นรักรอลิงหรือรักรอเรือวะไอ้ขวัญ
รอเรือพระเจ้าค่ะ
รอเรืออย่างนั้น เพียงกูแค่เอาพิมพ์ใจมา มึงก็คิดจะฆ่ากู เมื่อคืนมึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ ว่ามึงรอบจะฆ่ากู ถ้าว่ากูไม่ได้พิมพ์ใจ มึงคงฆ่ากูตายไปแล้ว ใช่ไหมวะ มึงไม่รักกับกูดิ กูจะระบายไอ้จัดมารักกูดิ
พ่อ ใจเย็นๆได้ไหมล่ะ
มันเป็นต้องตีเลยเลย มาได้ดิ ไอ้ขวัญเป็นอะไร
ฮะ
ย้อนไอ้ขวัญมันคืออะไร
หัวหมู
ไอ้ดาวมันเดือนเยอะไว้
แปดพันห้า
แล้วกูถามหน่อยถ้าเกิดมันเอาพิมพ์ใจไป มีสิทธิ์จะเลี้ยงดูพิมพ์ใจไหวไหม
แปดพันห้าจะเลี้ยงดูยังไงล่ะถ้ามีลูกขึ้นมาต้องอย่างน้อยอ่ะเป็นแสนเนี่ยเดือนหนึ่งอะพ่อ
เออ แต่ตอนนี้ยังไม่แค่หัวหมูมึงรู้ไหมขวัญที่กูเอาพิมพ์ใจมาเนี่ยพ่อยศมึงเนี่ยมันยังน้อยอยู่กูยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้มึงกูเลยพิมพ์ใจมาเป็นที่เก็บไว้ของกูก่อนแต่นี่มึงคิดว่ามึงจะฆ่ากูเพราะเพียงแค่ผู้หญิงคนเดียวมึงมันคิดน้อยเกินไป ส่วนมึงเนี่ยเสมอใจได้ ไอ้สันดานเสีย มาเนี่ย
พี่ไหวป่ะพี่ โอ้ย ขาสั่นเลย
พอให้มันนั่งตรงนั้นก็ได้มั้ง
โอ้ย
นะ นะ
มึงรู้ไหม
เนี่ย
ตั้งแต่วินาทีแรกที่กูรู้ ตอนที่อยู่เมืองตองหูประเทศ มึงเห็นกันซี แล้วมึงบอกกูว่ากูขอ กูเนี่ยขอมาให้มึงโดยตรงเลย
โอ้ท่านจะพูดอะไรก็มาฉันไม่เคยมีอะไรกันนะเพื่อนนะ
กูทำเพื่อลูกกู แล้วมึงรู้ไหม ที่กูเดินผ่าน หน้าบ้าน ของมึงเองเดินผ่านต้นไม้ที่น้องสาวมึงจะผูกคอตาย ตอนนี้ กูให้คนไปช่วย อีวาสนามันไม่ได้ตาย กูเนี่ยเป็นคนวางแผนเองวาสนา
ตาย
พี่น้องยังอยู่ วาสนา
วาสนา
สบายดีนะ
น้องพี่
ยังอยู่
ไม่มีใครรักกูเลย
อะไรอะพ่อ
ชีวิตกูไม่มีใครรักกูเลย ทั้งไอ้ขวัญ ดูที่กูรักมากที่สุดเพียงแค่ผู้หญิงคนเดียวก็คิดจะฆ่ากู ส่วนมึง กูแค่จะลองใจเอากันซีมาอยู่กับกู มึงก็กลับไปแอบสมสู่ได้เสียกัน
ไม่จริง บ้าแล้ว ไม่จริง ก็มันทำทำไม่ได้ทำไม่เป็นหรอก
โอ้ยบ้าไม่ได้เอานะ
เน่เน่เน่ไม่ไม่เขาจะไม่รู้ตอนมึงปฏิเสธนี่แหละ โอ้โห สภาพมึงได้กันจริงๆโอ้ย
จังไรเทวีเทวีเทวันก็แล้ว ถ้าเกิดมึงสองคนได้กันเห็นทีลูกออกมาคงจะสนุกน่าดู เอาล่ะทุกๆคนในเมื่อไม่มีใครรักกูเลย มันก็เหลือเพียงแค่มึงนะไอ้สัส ไอ้นัตตี้
ฉันรักพ่อตลอดนั่นแหละ
ที่พอจะรักกูกฤษดา เพราะฉะนั้น ไอ้ขวัญ เอาแหวนวงนี้ไป กูจะขอมอบแหวนวงนี้ให้แก่มึง พร้อมมอบพิมพ์ใจ ให้แต่งงาน และก็มอบหัวเมืองละแวกให้มึงเป็นผู้ครอบครอง
พ่อ
ใช่ลูกฉัน
ส่วนมึงไอ้เสมอใจล่าไอ้สมัยไอ้สมิงไอ้สมานสี่พี่น้องรวมทั้งไอ้วาสนาด้วย กูจะขอ มอบเมืองพลาวดีที่เป็นเมืองขึ้น ยกให้พวกมึงเป็นคนครอบครอง
ขอพระทัยมากแล้ว
และที่สำคัญไอ้เสมอกูจะยกตาแม่กันสี
เสมอ
ให้เป็นเมียของมึง
เยี่ยม
ไป
ส่วนแผ่นดินแก้วปาการที่กูนั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งนี้ กูไม่คู่ควรที่จะนั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งนี้แล้ว
โอ้โหพูดแบบนั้น
บัลลังก์นี้จะเป็นบัลลังก์ที่ว่างเปล่า กูจะขอ ออกบวช ไปสงบจิตสงบใจ หาทางธรรมะเข้าสู่จิตใจของกู และเมืองแก้วปาการแห่งนี้ กูจะขอมอบให้มึงอีนัตตี้เป็นกษัตริย์แห่งแก้วปาการ
พระเจริญ
กษัตริย์
ตัว
อิสดา สละราชบัลลังก์ให้กับนัตตี้เป็นผู้ปกครอง ดูมีสง่าราศีมาก ได้ดิหน
เจ้าลื่น
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะพระองค์ ขอเดชะพระอาญาเป็นสำคัญบัดนี้กองทัพตองอูยกมาพระเจ้าค่ะ กูยกกองทัพมา กองทัพมาไม่ใช่กองทัพมา
ไอ้ไอ้กิตดาเอาคืนแล้ว
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
บุญญาบารมีนักพระเจ้าค่ะ
เออ ที่ขายขึ้นเจ้าปุ๊บกองทัพถึงเลย
ณเวลานี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วเพราะว่าพระองค์เนี่ยจะได้ใจประชาชน
พระองค์จะได้ ใช่
หากว่าพระองค์กีทากองทัพไปปะศึกไอ้พวกอังว่าไอ้พวกตองอูพระองค์จะเป็นกษัตริย์ โดยสมบูรณ์แบบ
เดี๋ยว
ทำไม
เราเป็นตุ๊ดสู้ไม่ได้หรอก
สู้ได้พระเจ้าค่ะพระองค์ต้องแสดงแสงยานุภาพแห่งกองทัพเราพระเจ้าค่ะ
จะเป็นห่วงไปใหญ่ในเมื่อเรามีทหารหารที่เชื่อถือได้ทุกคน
รับสั่งมาได้เลย
ถ้าอย่างนั้น
สั่งมาพระเจ้าค่ะ
เป็น